ข้อ3 2 3สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรภัสสรณ์ ไฮงามรหัสนักศึกษา 11661040062 3-2 นะคะ วันนี้จะมาเขียน SQL ข้อ 3 นะคะ ก็คือเป็นการแสดงชื่อวิดีโอเรื่องใด ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าสูงสุดนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำการ connect เข้าระบบฐานข้อมูลเราก่อนนะคะ ถัดมาเราจะเริ่มเขียน select นะคะ select โดยเราจะเขียนเป็น select ชื่อของวิดีโอนะคะ เพราะเราต้องการแสดงชื่อวิดีโอนะก็จะกลายเป็น v.name name underscore video นะคะ ก็คือจะเป็นการ select ชื่อวิดีโอในตารางวิดีโอนั่นเอง วิดีโอ แล้วก็ from นะคะ from จากตารางวิดีโอนั่นเองนะคะ วิดีโอ v แล้วก็ where h e r e นะคะ where video number จากตารางวิดีโอนะคะ แล้วเราจะทำการ in แล้วก็ select เพื่อที่เราจะได้ทำการหาว่าได้รับวิดีโอเรื่องใดได้รับความนิยมจากลูกค้าสูงสุดนะคะ เราก็จะทำการ select อีกรอบหนึ่ง select แล้วก็ star from นะคะ star แล้วก็มา from select star from นะคะ โดยจะเป็นตัว from เราจะมาเป็น select อีกรอบหนึ่งนะคะ โดยจะเป็นตัว select แล้วก็เป็นตัว video number ที่อยู่ใน rental นะคะ เราก็เลยต้องทำการ select อีกรอบหนึ่ง จะเป็น r ก็คือ rental r dot video number นะคะ video underscore number แล้วเราก็จะทำการ from นะคะ from rental นั่นเอง from rental เป็นตัว r นะคะ แล้วเราก็จะทำการ join ค่ะ join ตัวตาราง rental โอ้ตัวตาราง rental กับตารางวิดีโอนะคะ วิดีโอ v on แล้วก็จะเป็นตัว video number นะคะ ก็คือจะเป็นตารางวิดีโอคอลัมน์ number join กับตารางวิดีโอ เอ้ย join กับคอลัมน์ video number ตาราง rental นะคะ ก็จะเป็น v dot V dot video number นะคะ จอยกับ r dot video number r dot video number นะคะ จากนั้นเราทำการ group by กันค่ะ group by เราจะทำการ group by video number ในตาราง rental นะคะ video number ตาราง rental เมื่อเราทำการ group by แล้วนะคะ เราก็จะมาเขียน order by กัน order by โดย order by นะคะ เราจะทำการเขาเพื่อที่จะได้ทำการเช็คได้นะคะว่าหนังเรื่องใดมันได้รับความนิยมสูงสุดจากลูกค้า เราก็จะทำการเขาแล้วก็เป็นการเขา video number ในตาราง rental นะคะ เป็นการนับนี่เขาตาราง video number นะคะใน rental เมื่อเราทำการเขาเสร็จเราก็จะมาเก็บค่า เราจะมาแสดงค่าในรูปแบบของการแสดงค่าจากมากไปน้อยนะคะ เราจะทำการวงเล็บปิด เมื่อวงเล็บปิดใน select star from เสร็จนะคะ เราก็จะมา where ของ select เอ้ยเราทำการวงเล็บปิดในตัว select ของวิดีโอเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำการ where
ในตัวของ select star from กันค่ะ โดย where เนี้ยจะเป็นตัว row num นะคะ num เท่ากับ 1 เราก็จะใส่วงเล็บปิดอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะมา group by ตัว select หลัก
กันนะคะ ก็จะเป็นการจัดกลุ่มตัว select หลัก group by ดีกว่า group by
ชื่อวิดีโอจากตารางวิดีโอกันนั่นเอง
เสร็จแล้วเราก็จะทำการ
ปิดนะคะทีนี้เรามาลองเช็คกันว่าได้ไหมเอ่ย ขึ้นนะคะ ก็จะโจทย์บอกว่าให้เราแสดงชื่อวิดีโอที่ความนิยมสูงสุดจากลูกค้า ชื่อวิดีโอนั้นก็คือ Gone with the Village นะคะ จากตารางวิดีโอหรือเปล่าน่าจะใช่ ใช่ค่ะ จากตารางวิดีโอก็จะเห็นได้นะคะว่าใช่ Gone with the Blaze เนี่ย มันได้รับความนิยมจากลูกค้าจริงๆนี่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ